สวัสดีครับ ผู้ชมและ FC ทุกๆ คนครับผม วันนี้ลุงคำมาแหมแล้วครับผม มาแหมแล้วครับ มากับเมนูเห็ดครับผม วันนี้ครับ วันนี้ลุงคำก็ได้มีเห็ด ได้มาเกิ่งโลครับผม มานำเสนอหื้อ FC กับท่านผู้ชมได้ผ่อแหมแล้วครับผม วันนี้ลุงคำว่าจะแป๋งน้ำพริกข่าครับผม เนี่ยครับ เห็ดนึ่งน้ำพริกข่า เห็ดน้ำพริกข่าเนี่ยครับผม ได้มาเกิ่งโลครับ นี่ลุงคำจะมานำเสนอครับผม เอาติดตามด้วยครับผม ว่าน้ำพริกข่าลุงคำนี่มีหยังพ่องครับผม ติดตามนะครับ อันดับแรกก็คือเห็ดนะครับผม ตี้ขาดบ่ได้ครับ นี่ครับ ครับผม แล้วก็มีหัวข่าครับผม หัวข่า เดี๋ยวจะเอาไปซอยๆ แล้วก็ไปคั่วนะครับผม คั่วมันจะได้หอมหน่อยครับ กระเทียมนะครับผม กระเทียมกลีบนะครับผม นะครับ นี่เราจะคั่วตวยเหมือนกันครับผม เอาไปติดตามนะครับ มาเริ่มซอยข่าเลยครับ ข่าแก่นะครับผม ซอยยากหน่อยครับ นี่นะครับ ตึงหมดตึงมวลที่เราเอาไปคั่วนะครับผม มีพริกแห้งเหีย มีข่านะครับ นี่ก็ แล้วก็มี แล้วก็กระเทียมนะครับ หอมขาวนะครับ กระเทียมกลีบนี่นะครับผม เอาไปคั่วอันนี้ก่อนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ อันนี้มันสุกเวยครับผม มันจะไหม้ก่อนครับ เราต้องคั่วตัวนี้ก่อนครับผม ติดตามเลยครับ มาครับผม เอาข่าลงมากันเลยครับ คั่วให้มันหอมกันนะครับผม คั่วไปเรื่อยๆ ครับผม ไฟเบาๆ ครับ เดี๋ยวมันได้สัก 90% ครับ เอากระเทียมลงครับ กระเทียมลงเลยนะครับผม นี่ครับ สี่ห้ากลีบนะครับผม คั่วเสร็จแล้วเราก็ไปผึ่งสักกำครับ รอให้มันหายฮ้อนครับ เอาไปตำครับผม ได้แล้วครับผม เอาพริกแห้งลงครับ ได้แล้วครับผม ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ถ้วยเลยครับผม เดี๋ยวเอาไปนึ่งเห็ดเลยครับผม เอามาตั้งหม้อนึ่งกันเลยครับผม นึ่งเห็ดครับ ครับ ปิดฝาไว้ก่อนครับ รอน้ำเดือดครับ ใส่เห็ดครับผม น้ำเดือดแล้ว ใส่หม้อนึ่งเขาเลยครับผม ก่อนที่เราจะเอาเห็ดลงครับ ตุ๊บจะไคร้ใส่หน่อยนะครับผม นี่ครับ วางก้นนะครับ จะได้หอมเลยครับ ก็เห็ดวางทับเลยครับ นี่ครับ โอ้ย ปิดฝาเลยครับ เร่งไฟครับผม 10 นาทีครับ มาผ่อกันครับผม ช่วงเวลาที่เรารอเห็ดนะครับผม นึ่งเห็ดนะครับ เราตำพริกกันเลยครับผม ลงเลยครับ เครื่องสองอย่างครับผม เกลือครับ เกลือ ชูรสครับผม ชูรสครับ ง่ายๆ ครับผม น้ำพริกข่า ได้แล้วครับผม น้ำพริกข่าเฮา น้ำพริกข่า กับเห็ดนึ่งครับ นี่ครับผม น้ำพริกข่า ตักออกเลยครับ นี่ครับ ง่ายๆ ครับผม น้ำพริกข่า กับจิ๊นนึ่งก็ได้ครับผม ถ้ามีเห็ดถอบก็ได้ครับผม เห็ดถอบต้มนะครับ จิ้มได้เลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไปดูเห็ดเลยครับผม เราเปิดผ่อแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับ นี่ครับ สุกแล้วครับผม นี่ครับ เราปิดไฟเลยครับ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยครับผม มาครับ ตักใส่ถ้วยนี่เลยครับ นี่ครับ เห็ดเฮาครับ มาแล้วครับผม เสร็จเรียบร้อย น้ำพริกข่า หน่อเล็กนิดหน่อย แล้วก็มีเห็ดนี่นะครับผม พระเอกของเฮาเลยครับ ครับผม หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับผม น้ำพริกข่าเฮาครับ วันนี้ นะครับ ได้หน่อมาเห็นหน่อยครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม มีเวลาก็ลองไปทำผ่อครับผม น้ำพริกข่าง่ายๆ ครับผม จะใดก็กดไลก์กดแชร์หื้อลุงคำด้วยนะครับผม กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกอกถูกใจ เปิงใจ ก็เป็นกำลังใจหื้อลุงคำด้วยนะครับผม เพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อๆ ไปแหมครับ มาครับ เอามาจิ้มผ่อครับผม นี่ครับ จิ้มนักก็บ่ได้ครับผม เผ็ดฮ้อน นี่ครับ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ อร่อยครับผม หน่อครับ อร่อยครับ ลองไปเยียะผ่อครับผม เมนูง่ายๆ ครับ คลิปนี้ลุงคำก็ขอลาไปก่อนครับผม จะใดก็ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ลุงคำด้วยครับผม ถ้าถูกอกถูกใจคลิปนี้ครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม